กีฬากอล์ฟเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนถูกปักหมุดเอาไว้ครับว่ากอล์ฟเป็นกีฬาของคนรวย แต่วันนี้นะครับชีวิตของเด็กคนหนึ่งครับที่ชื่อว่ากัญจน์ เจริญกุลครับกำลังจะบอกทุกคนว่ากีฬากอล์ฟ เงินอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นเข้ามาช่วยเหลือด้วย สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Main Stand Story ครับเรื่องราวกีฬาที่มีมากกว่าผลการแข่งขันนะครับ ในช่วงเวลานี้ครับศึกโอลิมปิกเกมส์กำลังเริ่มต้นขึ้นครับเรามีนักกีฬาไทยอยู่ สี่สิบเอ็ด คนครับที่เดินทางไปฟันฝ่าแล้วก็ต่อสู้เพื่อไขว่คว้าเกียรติยศครับคว้าเหรียญกลับมาสู่ประเทศไทยของเรานะครับกีฬาหลากหลายชนิดมากครับที่อยู่ในความหวังของเราครับมวยแบดหรืออะไรก็ตามแต่ แต่เรื่องราวในวันนี้เนี่ย เป็นชีวิตของนักกอล์ฟคนหนึ่งครับซึ่งติดทีมชาติไทยไปเล่นในศึกโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้นะครับ สำหรับเรากับคำว่ากีฬากอล์ฟเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนถูกปักหมุดเอาไว้ครับว่ากอล์ฟเป็นกีฬาของคนรวย เพราะมันต้องใช้เงินค่าใช้จ่ายเรื่องอุปกรณ์อะไรมากมาย แต่วันนี้นะครับชีวิตของเด็กคนหนึ่งครับที่ชื่อว่ากัญจน์ เจริญกุลครับกำลังจะบอกทุกคนว่ากีฬากอล์ฟ เงินอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นเข้ามาช่วยเหลือด้วย แล้วเขาก็ทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ กัญจน์ เจริญกุลเป็นลูกชายเจ้าของบ่อกุ้งครับในจังหวัดพังงาทว่าอีกฉากหนึ่งของครอบครัวนี้นอกจากทำธุรกิจแล้วยังเป็นครอบครัวกีฬาครับ คุณพ่อของเขานั้นแฟนพันธุ์แท้กีฬากอล์ฟเลยครับชอบติดตามข่าวสารต่างๆมากมาย ส่วนคุณแม่ของเขานะครับก็เป็นอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นกัญจน์ เจริญกุลจึงเติบโตมาท่ามกลางของครอบครัวที่พร้อมจะสนับสนุนในการเล่นกีฬาอย่างเต็มที่ครับซึ่งในความฝันลึกๆของคุณพ่อนะครับ ก็อยากจะให้น้องกันเนี่ยเป็นนักกอล์ฟครับเพียงแต่ว่า มันเป็นความฝันแบบค่อยเป็นค่อยไปครับไม่ใช่เป็นการยัดเยียดหรือไม่ใช่เป็นการมัดมือชกว่าต้องบังคับให้ลูกเป็นนักกอล์ฟให้ได้อะไรประมาณนั้น เพียงแต่เปิดโอกาสครับเปิดโอกาสในขั้นพื้นฐานว่าให้ลูกชายลองเล่นดูก่อน ถ้าเล่นแล้วชอบก็ค่อยว่ากัน ซึ่งครั้งแรกที่กัญจน์ เจริญกุลจับไม้กอล์ฟ เขาก็หลงรักมันทันทีครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าครั้งแรกที่เขาฝึกตีกอล์ฟเนี่ย ก็คือในบ่อกุ้งของตัวเองครับซึ่งพอลองเล่นแล้ว เหมือนโลกมันเปลี่ยนไปเลยครับเขาก็รู้สึกชอบตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คราวนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของคุณพ่อแล้วครับ เมื่อเห็นว่าลูกชายแฮปปี้กับการตีกอล์ฟ คุณพ่อก็จึงสนับสนุนและก็ผลักดันอย่างเต็มที่ครับ คราวนี้มันก้าวมาสู่ของ ขั้นตอนความพยายามแล้วครับ เพราะหนึ่งในอุปสรรคก็คือ สมัยก่อนนะครับในจังหวัดพังงาเนี่ยมีสนามกอล์ฟแห่งเดียวเท่านั้นครับ ก็คือสนามกอล์ฟทับละมุครับ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเขาเนี่ย ราวๆสองร้อยกิโลเมตร นั่นคือเป็นด่านแรกครับที่เขาต้องก้าวข้ามให้ได้ การเดินทางไปกลับแบบนั้นทุกวันครับ เพื่อจะเป็นนักกอล์ฟที่ดีขึ้น แล้วก็ไปเล่นที่สนามกอล์ฟ ทำซ้ำอยู่แบบนั้นครับอยู่เรื่อยๆ ตรงจุดนี้แหละครับที่มันบอกกับเราจุดแรกว่าเงินอย่างเดียวอาจจะไม่พอครับ คุณต้องมีความพยายาม คุณต้องมีความมุ่งมั่น คุณต้องมีเป้าหมายที่มันชัดเจนในการเดินไปข้างหน้า กัญจน์ เจริญกุลเริ่มฝึกซ้อมกอล์ฟไปพร้อมๆกับการเรียนหนังสือครับ เพราะอย่างน้อยที่สุดนะฮะ การเรียนก็ยังสำคัญอยู่ ครอบครัวยังไม่อยากให้ทิ้งเรื่องการศึกษา ทั้งสองอย่างควรจะต้องไปด้วยกันได้ จนกระทั่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับ ยิ่งโตขึ้น เป้าหมายที่เขาวางไว้มันก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น จากที่เคยเดินสายแข่งตามรายการเด็กตามที่ต่างๆนะครับ เมื่อถึงช่วงมัธยมปลายครับ เขาก็ตัดสินใจ เลือกกอล์ฟเป็นอันดับหนึ่งครับ มันอาจจะฟังดูเสี่ยงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วชีวิตบางครั้งมันต้องเลือกครับ แล้วกัญจน์ เจริญกุลก็ทุ่มเทสุดกำลังครับ ลองดูครับ วัดกันมันดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน จากนั้นเขาเริ่มจริงจังกับการเล่นกอล์ฟมากขึ้นครับ จนกระทั่งมาเจอตารางการฝึกซ้อมแบบไทเกอร์วูดส์ ตำนานนักกอล์ฟอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เขาตัดสินใจใช้หลักสูตรของไทเกอร์เนี่ย เพื่อตามรอยดูสักครั้งหนึ่ง ยิ่งเขาเล่นกอล์ฟอย่างจริงจังมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้ได้เลยทันทีครับว่า มันยากขึ้นไปเรื่อยๆครับ ยากไม่แพ้กีฬาชนิดอื่นเลย เพราะการประสบความสำเร็จทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่เคยมีทางลัดครับ ต้องพยายามต้องมุ่งมั่นต้องเสียสละอย่างมาก การเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าพอเข้าสู่มัธยมปลายนะครับ ก็เริ่มจริงจังกับกอล์ฟมากขึ้น ขยันแล้วก็ซ้อมหนักมากขึ้น มีการทำตารางซ้อมตามแบบของไทเกอร์วูดส์เลยครับ แล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเอง ซ้อมทั้งวันครับ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงประมาณเกือบเกือบสองทุ่ม แล้วทำอยู่แบบนี้นะครับ สองปีครับ นี่แหละครับ มันต้องใช้อะไรมากกว่าเม็ดเงินหรือความร่ำรวย มันต้องมีหัวจิตหัวใจที่มันมุ่งมั่นด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับ ถ้ามาถึงตรงนี้นะฮะ ถ้าเรามองว่ามันเป็นพล็อตหนังสักเรื่องนะครับ เขาควรจะต้องประสบความสำเร็จแล้ว เพราะพยายามเต็มที่แล้ว มุ่งมั่นเต็มที่แล้ว เอากอล์ฟเป็นอันดับหนึ่งในชีวิต แล้วก็ซ้อมหนักอย่างมาก แต่สุดท้ายก็ยังไม่เกิดผลครับ เขาก็ยังไม่ติดทีมชาติอยู่ดี ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญก็ตามมาครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยนะฮะ ต่อให้เรามีความพยายามมากแค่ไหน ทุ่มเทมากแค่ไหน มันก็คงจะดีกว่าครับ ถ้ามีโอกาสที่รออยู่ แล้วใช้ความพยายามใช้ความมุ่งมั่นของตัวเองเนี่ย ไปในทิศทางที่ถูกต้อง จุดเปลี่ยนสำคัญที่ว่าก็คือเขาได้ร่วมโครงการของ ThaiBev ThaiTalent ครับ ซึ่งเป็นโครงการพัฒนานักกอล์ฟเยาวชนชาวไทย ให้ไปได้ถึงระดับอาชีพครับ การเปิดเผยว่าก่อนจะจบมัธยมปลายครับ ได้โอกาสเข้าร่วมกับโครงการนี้ครับ ก็คือ ThaiBev ThaiTalent แล้วก็มีหลายๆคนถามเขานะครับว่าทำไมเขาถึงได้รับเลือก กันก็บอกว่าสาเหตุที่ได้โอกาสครั้งนั้นเนี่ย ผมคิดว่าคงเป็นเพราะเขาน่าจะเห็นว่าเราซ้อมหนักมาโดยตลอด และคงจะเห็นว่าผมพอมีแววอยู่บ้าง ความพยายามที่เคยทุ่มเทมาไม่เคยสูญเปล่าครับ อย่างน้อยมันต้องมีคนเห็นครับ และเขาก็จึงอยากจะให้โอกาสเพื่อจะพัฒนาผลักดันขึ้นสู่จุดสูงสุดขึ้นไปอีก และในโครงการดังกล่าวนะครับ มีอีกสองบุคคลครับ ที่ถือว่าเป็นอาจารย์ของกัญจน์ เจริญกุลเลยนะครับ นั่นก็คือเชน พี กิเลสพีครับ โค้ชของ พี จี เอ Tour Academy และโค้ชก้องครับ วุฒิรัตน์มณีอิน สองคนนี้แหละครับที่คอยดูแลนักกอล์ฟในโครงการ ThaiBev ThaiTalent และภายใต้ระยะเวลา สามถึงสี่ ปีนะครับ ในการอบรมโครงการถือว่าเป็นก้าวกระโดดของน้องกันอย่างแท้จริงครับ เพราะจากเดิมที่เขาเป็นคนที่ฝึกหนักอยู่แล้ว วินัยเยี่ยมอยู่แล้วครับ พอได้คนที่มีประสบการณ์และรู้จริงครับ คอยชี้แนะคอยนำทาง มันเหมือนแบบเป็นการปลดล็อกครั้งสำคัญเลยครับ กลายเป็นเสือติดปีกเลยครับสำหรับน้องกัญจน์ เจริญกุล เขาให้สัมภาษณ์บอกว่าโค้ชเชนและโค้ชก้องเนี่ยเข้ามาดูแลเกือบทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่เบสิกการเล่น การตี การวางแผน รวมถึงยังมีนักฟิตเนสเข้ามาช่วยดูแลอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นการให้โอกาสและการสนับสนุนแบบครบถ้วนครับ ทุกองศาครับ ทั้งในและนอกสนาม นอกจากนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ให้วิชาอย่างเดียวครับ แต่ว่าช้างยังให้โอกาสสำคัญครั้งนี้เพิ่มเติมอีกครับ เพราะเยาวชนที่อยู่ในโครงการนี้นะครับ จะได้เงินสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายในการซ้อมและการแข่งขันแบบเต็มรูปแบบครับ การจึงวิ่งเข้าหาโอกาสนั้นครับ และมันทำให้เขาสามารถเลิกกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ จนทำให้ทุ่มเทสมาธิไปกับการซ้อมได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และผลที่ออกมาก็คือเขาคว้าแชมป์ระดับประเทศได้สำเร็จครับ การยอมรับเลยนะครับว่าผลงานของตัวเองนั้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ และในการเทิร์นโปรปีที่สองนะครับ เขาก็ได้แชมป์แรกในระดับอาชีพก็คือแชมป์สิงห์อีสานโอเพ่น สองพันสิบสอง หลังจากนั้นคือย่างก้าวสำคัญครับ เมื่อผ่านความสำเร็จในโครงการ ThaiBev ThaiTalent แล้ว กันก็เจอโลกแห่งความจริงครับ ที่คุณต้องยกระดับตัวเอง เพื่อก้าวไปสู่ระดับโลกให้ได้ เพราะแน่นอนครับ ความฝันของน้องกัญจน์ เจริญกุล มันก็คือความฝันของนักกอล์ฟเช่นเดียวกับเขาครับ ก็คือต้องการก้าวขึ้นไปสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองให้ได้ เขาก็ค่อยๆเริ่มไปทีละขั้นครับ หลังจากที่ได้แชมป์ในประเทศไทยแล้วครับ ก็เข้าร่วมแข่งขันในจีนและก็ญี่ปุ่น โดยวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนครับ ถ้าได้แชมป์ที่เมืองไทยแล้วก็ต้องไปในระดับทวีป ก่อนที่จะได้โอกาสไปแข่งในระดับยุโรปหรือว่าระดับโลก แต่แน่นอนครับว่าณเวลานี้นะครับไฮไลท์สำคัญสำหรับเขา ไม่มีสิ่งไหนยิ่งใหญ่ไปกว่าโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบ ครับ การได้รับเลือกให้ติดทีมชาติไทย ซึ่งถือว่าเป็นการติดทีมชาติครั้งแรกของเขาด้วยครับ ช่วงเวลาหลังจากนี้การจะต้องพยายามให้มากยิ่งกว่าเดิม และเขาก็เต็มใจที่จะทำแบบนั้นครับ เพราะเชื่อว่านี่คือโอกาสแสดงให้เห็นว่าเขาได้อะไรกลับมาจากการทุ่มเทแรงกายและแรงใจมาตลอดหลายๆปี หลังจากที่ทราบข่าวนะครับ การบอกว่าตื่นเต้นมากครับ นี่คือครั้งแรกที่เป็นตัวแทนทีมชาติไทยครับ เพราะก่อนหน้านี้ต้องยอมรับครับว่าในช่วงเด็กๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ตีดีอะไรมากมาย จึงไม่เคยกล้าฝันว่าจะก้าวมาถึงทีมชาติได้ พอได้รับโอกาสแล้วก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับแรงกายแรงใจที่ทุ่มเทไปครับ มันทำให้รู้สึกภูมิใจมาก ที่ได้เป็นตัวแทนของคนไทย รวมถึงเป็นตัวแทนของช้างที่ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอด เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากๆครับ การจะได้ดวลกับนักกอล์ฟเก่งๆจากทั่วโลกครับ เขาจึงพยายามทำตัวให้พร้อมอยู่เสมอ และตอนนี้ก็ได้ติดต่อไปยังสนามกอล์ฟที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อจะใช้ฝึกซ้อมอย่างเต็มรูปแบบ อย่างน้อยที่สุดครับ ภายใต้การแข่งขันกับคู่แข่งอีกหลายๆคน ซึ่ง ระดับเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้น กันก็ยังมีความหวังครับ ความหวังว่าอยากจะขึ้นโพเดียม อยากได้สักเหรียญหนึ่งครับ เพื่อเป็นความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง ครอบครัว ผู้สนับสนุนอย่างช้าง และแน่นอนที่สุดครับ คือเพื่อทีมชาติไทย การเปิดเผยบอกว่าในโอลิมปิกเกมส์เนี่ยมันมีแค่สามเหรียญครับ ทองเงินทองแดง เขาจะพยายามอย่างเต็มที่ครับ เพื่อให้ได้มาสักเหรียญหนึ่ง สิ่งสำคัญก็คือจะพยายามสนุกกับเกมการแข่งขันมากกว่าที่จะไปกดดันตัวเองครับ ถึงตรงนี้มันเป็นเส้นทางที่น่าสนใจนะครับ กับเด็กคนหนึ่งที่ชอบเล่นกอล์ฟ แล้วก็เคยถูกพูดถึงว่ากอล์ฟมันก็เป็นกีฬาสำหรับคนรวย ต้องมีเงินเท่านั้นถึงจะเล่นได้ แต่จริงๆแล้วกัญจน์ เจริญกุลพิสูจน์แล้วนะครับว่า ต่อให้คุณร่ำรวยขนาดไหน ต่อให้คุณมีเงินมากขนาดไหน ถ้า ขาดซึ่งความพยายามความมุ่งมั่น รวมถึงโอกาสจากผู้รู้จริงจากผู้มีประสบการณ์ บางทีมันอาจจะไปไม่ถึงฝันครับ แล้วมากกว่านั้นนะครับ เขาวางแผนระยะยาวไว้แล้วด้วยครับ หลังจากจบโอลิมปิกเกมส์นะครับ เขาก็จะเดินต่อครับ เดินต่อไปถึงจุดมุ่งหมายที่เขาเคยวาดฝันเอาไว้ เขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเป้าหมายระยะยาวก็คือจะพยายามไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆครับ อย่าไปเล่น พี จี เอ ทัวร์และหวังว่าจะได้แชมป์ระดับเมเจอร์สักรายการก็ยังดีครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต้องขอขอบคุณครอบครัวที่คอยสนับสนุนเรามาโดยตลอด ขอบคุณช้างที่ช่วยสนับสนุนมาโดยตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา การได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวช้างทำให้มีความสุขกับเส้นทางการได้เป็นโปรกอล์ฟ ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่อยู่ในทีม ThaiBevThaitalent ที่ช่วยทำให้การเดินทางนี้ราบรื่นมากขึ้น นี่แหละครับ ผลลัพธ์แห่งความพยายามความมุ่งมั่นครับ ถ้าคุณพยายามมากพอ มันก็มักจะมีโอกาสดีๆ เดินเข้ามาหาครับ เหมือนกับที่กัญจน์ เจริญกุลได้โอกาสจากช้างและโครงการ ThaiBevThaitalent นั่นเองครับ และสุดท้ายมันก็ทำให้ตัวเขานั้นพัฒนาขึ้นจริงๆครับ พร้อมเดินล่าฝันต่อไป ต่อให้มันจะเป็นฝันที่ไกลหรือใกล้ก็ตามแต่ หรือต่อให้ไปไม่ถึงฝันก็ตามแต่ครับ แต่อย่างน้อยการเดินทางตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำคัญครับ ที่บอกกับทุกคนว่าถ้าคุณมีความมุ่งมั่นมากพอ ทุ่มเทมากพอ และได้รับโอกาสที่ดีมากพอ คุณก็จะมีโอกาสไปถึงฝั่งฝันได้ครับ ฝากติดตามเชียร์นักกีฬาไทยในศึกโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้นะครับ และโดยเฉพาะนักกอล์ฟคนนี้ครับ กัญจน์ เจริญกุลครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับ ส่วนช่องทางของเรานะครับ ฝากไว้ด้วยครับ นอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram นะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางใน Podcast ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast